นัท มีเรียเคลื่อนไหวแล้วหลังมีประเด็นร้อนอั้ม-เจนี่ ท่ามกลางข่าวลืออันร้อนแรงสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับเอ พศินและอั้มอธิชาติ ซึ่งฝ่ายชายทั้งสองคนก็ได้ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจไปแล้ว โดยอั้มอธิชาติได้ยืนยันว่าสนิทกับเจนี่เป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น ล่าสุดทางด้านนัท มีเรียภรรยาสาวอั้มอธิชาติก็ได้เคลื่อนไหวล่าสุด โดยโพสต์สตอรี่ลงอินสตาแกรมส่วนตัว โดยแชร์เพลงรักไม่ช่วยอะไรเลย ที่นนทนนท์นำมาร้องคัฟเวอร์ใหม่ ต่อมาได้แชร์คำคมภาษาอังกฤษ The beautiful you notice around you is a reflection of the beauty within you ความสวยงามที่คุณสังเกตเห็นรอบตัวคุณคือภาพสะท้อนของความงามภายในตัวคุณ และธันวาคมที่เต็มไปด้วยความรักและแสงสว่าง และพ่อจากไปอย่างกะทันหันเมื่อ 3 ปีที่แล้ว กลายเป็นผีเสื้อในวันที่อากาศหนาวจัด เพื่อไปร่วมงานแต่งงานของลูกสาว ขอบคุณ New NTH ค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณนัท มีเรียนะคะ